สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TT tarot 69อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะแม่หมอก็จะมาทำคลิป random ให้ทุกคนเหมือนเคยนะคะ จะเป็นหัวข้อไพ่เล่าเรื่องเหมือนเดิมนะคะ มาดูกันว่าไพ่สำรับนี้นะเขาอยากที่จะเล่าเรื่องหัวข้ออะไรนะคะ ช่วงนี้เราก็จะติดอยู่กับไพ่สำรับนี้หน่อยนะคะ รู้สึกว่าสวยดีนะ ชอบศิลปะของเขานะคะ ขอดูนะคะสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อนะคะเป็นหัวข้อคลิปแรนดอมในวันนี้จะเป็นเรื่องใดนะคะ King of Coin นะคะ King of Coin ความมั่นคง ความมั่นคงมั่งคั่งนะคะ บุคคลที่มีฐานะ มีอันจะกิน โอ้ Queen of Coin นะคะ King กับ Queen มาคู่กัน คู่แท้สินเสมอนะคะ โอ้ คนที่มีความเหมือนกันมากๆ The Tower The Tower คือการเปลี่ยนแปลง หรือการพังทลายจบลงของสิ่งหนึ่งแล้วก็เริ่มต้นสิ่งใหม่นะคะ ขอใบใต้สำรับอีกสิ เก้าไม้ วันนี้เหมือนจะเป็นหัวข้อที่อาจจะไม่ได้ดูเป็นเรื่องของใครคนใดคนหนึ่งนะ เหมือนจะเป็นพลังงานของคนที่เข้ามาในคลิปเนี่ยไพ่อยากจะสื่อ อยากจะบอกว่าคุณนะมีนะคนที่เขาเสมอเหมือนกันกับคุณนะคะหรือมีคู่ที่มีศีลเสมอกัน มีความเหมือนกันนะคะ เป็นคู่ที่มีความ เรียกว่าคู่ทรัพย์นะคะที่ดึงดูดการเงิน การงาน ทำงานทำเงินร่วมกันจะดีมากๆเลยนะคะ เหมือน อันนี้เดี๋ยวแม่หมอต้องขอขยายออกมานิดนึง เดี๋ยวจะขอแบบขยายต่อเป็นให้ไพ่เขาเล่าเรื่องมาบอกเลยดีกว่าว่าสิ่งนี้นะคะจะบอกใบอะไรถึงคุณสามถ้วย อันที่จริงแล้ว The Tower มันก็คือการที่พังลงไปจบไปแล้ว หรือเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวนะคะ แต่เก้าไม้อะมันคือการปิดกั้นหรือว่าต้องใช้ความอดทนภาคเพียรแล้วก็พยายามมากมาย สามถ้วยคือการ Reunion นะ การวนกลับมา งานเลี้ยงเฉลิมฉลองเป็นไปได้นะคะว่า คนที่เคย พลัดพรากห่างไกลกันนะที่เคยแบบ ไม่สมหวังในอดีตอะ ไพ่เหมือนอยากจะบอกถึงคู่ที่ ครั้งหนึ่งเคยเจอกันแล้วถูกชะตากันมาก แต่ว่ามีเหตุการณ์สถานการณ์ที่ต้องพลัดพรากห่างไกล กันไปแล้วมีเกณฑ์ว่าจะได้กลับมานะคะ คนที่ คุณถูกใจ คนนั้นในอดีต มีเกณฑ์จะวนกลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งนะโอ้ อะไรกัน โอเค วันนี้เราได้หัวข้อแล้ว เดี๋ยวจะขอดูพลังงานของคนคนนี้นะคะว่าเขาเป็นใครกันน่ะคนที่ ใช่ของคุณหรือใครที่มีคนที่แบบว่า มีความรู้สึกว่าเอ้ยคนนี้คือแบบ เราชอบเขามากถูกใจเขามากเรารู้สึกถูกชะตารู้สึกว่า เขาคือคนที่ใช่ของเราแล้วแต่ว่าไม่มีโอกาสที่จะได้สานสัมพันธ์กันนะคะ คนคนนี้เขามีบุคลิกลักษณะตัวตนอย่างไรนะ สามไม้ค่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ ไกลจากคุณหรือเป็นคนที่มี ถิ่นฐาน อยู่หลายที่อ่ะ บางทีอาจจะมีบ้าน อยู่อีกจังหวัดหนึ่งแล้วอีกจังหวัดหนึ่งหรืออีกที่หนึ่งประมาณนี้นะคะเหมือนชีวิตของเขาต้องมีการ เดินทางกลับไปกลับมาอยู่ตรงนี้ประมาณ3ที่เนี้ย นะเป็นกิจวัตรเลยเป็นสิ่งที่ ประจำอ่ะบางคนก็อาจจะเป็นที่ทำงานที่พักใกล้ที่ทำงานหรือบ้านอีกที่หนึ่งนะคะที่ อยู่ไกลอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือเป็นคนที่ชีวิต มีการเดินทางอยู่ตลอดเวลา ไม่หยุดนิ่งไม่อยู่กับที่นะคะ บางคนก็อาจจะทำงานอะไรที่เกี่ยวกับสายการบินก็ได้นะคะหรือการเดินทาง รถจราจรอะไรอย่างเงี้ย ได้หมดเลยนะคะ เพราะมีรูปของนกขึ้นมาเนาะ ไพ่ห้าไม้ห้าไม้ ชีวิตของคนนี้ก็ไม่ง่ายเนาะ มีเรื่องวุ่นวายเยอะแยะมากมายเกิดขึ้นในชีวิตของเขา นะคะ เขาต้องอดทนต่อสู้ กับอุปสรรค มากมายเลยกว่าที่จะประสบความสำเร็จบางคนเป็นไปได้ว่าเขาเนี่ยต้อง สู้อยู่คนเดียวอดทนอยู่คนเดียวอ่ะเหมือนเป็นคนที่แบกรับภาระ หนักๆอยู่คนเดียวแล้วอาจจะไม่สามารถที่จะพูดกับใครได้บอกกับใครได้นะคะ โอ้แล้วก็เป็นไพ่10เหรียญนะโอ้ คนคนนี้เป็นคนที่มีฐานะการงานการเงินมั่นคงนะ อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอะทั้งชีวิตคือเหมือนคิดแต่เรื่องของการเงินการวางแผนชีวิต รัก งานรักเงินรักความมั่นคงอะเหมือนคิดไปแต่เรื่องของ การสร้างชีวิต สร้างงานสร้างเงินถ้ามีงานก็คือมีเงินมีเงินก็คือความมั่นคง เงินก็คือจุดเริ่มต้นของทุกอย่างอะไรแบบเนี้ยคนคนนี้ไม่ว่าจะ เจออะไรเขาจะไม่ทิ้งงานนะคะอาจจะเป็นปณิธานของเขาและก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จในปัจจุบันนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่มีทรัพย์สมบัติหรือมีกิจการ การงานครอบครัวที่ค่อนข้างจะดีนะคะ10เหรียญ10เหรียญแล้วก็10ไม้โอ้แล้วก็งานเยอะงานหนักด้วยบางคนอาจจะ เป็น หัวหน้าเป็นผู้บริหาร รับกิจการครอบครัวนะคะ เป็นผู้นำอ่ะ มีความเป็นผู้นำอะค่ะต้องแบกรับภาระ เยอะแยะมากมายคนคนนี้แทบจะไม่มีเวลาว่างให้กับเรื่องความรักหรือเปล่า Six of Swords นะคะไพ่6ดาบ แล้วก็ อาจจะเป็นคนที่โตจากที่หนึ่งแล้วก็ต้อง เรียกว่าเกิดอีกที่หนึ่งไปโตอีกที่หนึ่งได้บางคนอาจจะไป โตที่ต่างประเทศมีการไปเรียนต่ออยู่ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนอยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งในชีวิตของเขาอะนะ อาจจะเป็นคนไทยที่ ไปเรียนอยู่ต่างประเทศนานแล้วก็ได้ตอนนี้อาจจะมีการกลับมา อยู่ถิ่นฐานบ้านเกิดก็ได้นะคะช่วงนี้คนคนนี้ เนี่ยไพ่ Six of Wands โอ้ บางคนอาจจะทำงานอยู่เป็นบริษัทออฟฟิศตึกคอนโด อะไรที่เป็นแบบตึกสูงๆอย่างนี้ได้นะคะคนคนนี้มีงานที่มั่นคงแล้วนะ ทำงานเก่งมากทุกวันนี้ชีวิตของเขา ไม่กังวลในเรื่องของเงินนะคะแต่ก็ ยังต้องเครียดในเรื่องของงานอยู่เหมือนเดิมเพราะว่าเหมือนเป็นคนที่บ้างานอ่ะแม่หมอรู้สึกได้ถึงคนที่แบบโอ้ยทำแต่งานนะคะ เรื่องความรัก ถ้ารู้สึกว่าตัวเองไม่มีความมั่นคงไม่มีความพร้อมอ่ะ เขาจะรู้สึกว่าไม่มั่นคงในความรักด้วยเหมือนกันอ่ะ คนคนนี้นะ เดี๋ยวขอมาดู เขาคนนี้นะกับคุณ มีความสัมพันธ์อย่างไรนะคะ ณ ปัจจุบันเป็นยังไงคะ แล้วคุณจะได้มาเจอกันอะไรอย่างไรนะ ห้าดาบ ห้าดาบแล้วก็สามไม้ แล้วก็ Justice ค่ะ เดี๋ยวเขาต้องขอเปิดก่อน เปิดให้หมดก่อนแล้วกัน Queen of Cups ไพ่ The Tower แล้วก็ The Wheel of Fortune แล้วก็ The Hierophant ครับ The High ความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนี้เป็นอย่างไร แม่หมอรู้สึกได้ถึงคนที่ บางคนอาจจะยังไม่เคยเจอตัวจริงกันเลยด้วยซ้ำ คุณกับคนคนนี้น่ะ อาจจะรู้จักกันผ่านโลกออนไลน์ เคยรู้จักกันผ่านโลกออนไลน์ เคยมีการ พูดคุย ต่อสู้อุปสรรคปัญหา ให้คำแนะนำหรือว่าการทำบางสิ่งอย่างที่ร่วมกันนะคะเป็นการไฟร่วมกันสู้ร่วมกันอยู่ในช่วงเวลาหนึ่ง กับคนคนนี้นะคะบางคนการงาน นำพาให้ได้เจอแต่ว่า อาจจะยังไม่ได้มีการลงลึกความสัมพันธ์อะไรขนาดนั้นเนาะ ไพ่ Justice เนี่ยอาจจะ บางคนก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับ เรื่องของกฎหมายเรื่องของ การไกล่เกลี่ย เจรจาเคลียร์ปัญหา คุณอาจจะไปให้ความช่วยเหลือเขานะในช่วงเวลานั้น ในเรื่องของ กฎหมายให้คำแนะนำนะคะเกี่ยวกับ ความรู้บางอย่างนะบางทีคุณอาจจะมี ความชำนาญในเรื่องของ กฎหมายหรือว่า คำแนะนำเกี่ยวกับทางออกเกี่ยวกับปัญหาที่เขาเจอเหมือนคุณกับคนคนนี้เจอกัน ด้วยเรื่องของการ ช่วยเหลือนะคะในช่วงนั้นในช่วงเวลานั้น แล้วก็มีการแนะนำแนวทางวิธีการแก้ไขปัญหาแก้ไขทางออกให้กับ กันและกันอยู่แล้วก็ ห่างหายกันไปนะคะอาจจะไม่ได้เจอกันอาจจะมีการ เดินทางไปต่างประเทศหรืออีกฝ่ายหนึ่งอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงจากที่ตรงนั้นนะคะจบจากที่ตรงนั้น คือบางคนก็อาจจะเป็นไปได้ว่า อาจจะไปเจอกันอยู่ต่างประเทศก็ได้นะคะเหมือนหลงทางหรือเป็นการ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่คนคนนี้มีปัญหาแล้วคุณเนี่ยไปให้การช่วยเหลือเขาอะนะ คือเหมือนประมาณว่าตอนนี้ความสัมพันธ์มัน ยังดูห่างไกลกันมาก ยังดูเหมือนจะไม่ได้มีโอกาสที่จะได้เจอกัน แต่แล้ว โชคชะตากลับนำพาให้คุณ จะได้มาเจอคนคนนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไพ่ The Hierophant บางคนเนี่ยมีการไปขอพรร้องขอหรือว่า เฝ้าอธิษฐานถึงคนคนนี้ว่าขอให้ได้พบได้เจอกันอีกอะไรแบบนี้แหละ เหมือนคุณจะได้เจอกับเขาคนนี้อีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวแม่หมอขอ ดูพลังงานของคุณในตอนนี้นะคะ พลังงานของคุณที่เข้ามาในคลิปนี้เป็นอย่างไร สิ่งที่แม่หมอพูดมานั้นเป็นจริงหรือเปล่านะ ขอ confirm หน่อย เด็กถือไม้นะบางคนกำลังมี passion กับ การทำอะไรอยู่ในตอนนี้นะคะ เอาใหม่นะคะ ออกมาเยอะไปนะ เอาใหม่ ไพ่ The Empress นะ เอา The Lover ตกออกมาเลย เอา ไม่ใช่คุณมีคู่แล้วเหรอ คนที่เข้ามาไม่ใช่คุณมีคู่มีคนรักของคุณอยู่แล้วหรือเปล่า นะคะ ไพ่ The Lover กับ The Empress เนี่ย บางคนก็อาจจะอยู่กับครอบครัวอยู่กับลูก อยู่กับคนรักนะคะQueen of Coin แล้วก็ The Tower แล้วก็ The Wheel เหมือนชีวิตของคุณนะกำลังจะได้เจอกับเหตุการณ์ที่ ไม่คาดฝันไม่คาดคิดอะ บางคนก็อาจจะ เกิดขึ้นแล้วหรือว่าได้รับรู้อะไรมาบ้างแล้ว แล้วก็ คุณอาจจะคิดว่าชีวิตของคุณตอนนี้มันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลง ถ้าใครตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ที่มีปัญหานะคะทะเลาะเบาะแว้งกับ คนรักหรือกับคนในครอบครัว กำลังจะมีการเลิกลาหย่าร้างหรือว่า จบกันอะไรอย่างเงี้ย มันมีสถานการณ์นี้ด้วยเนาะ เหมือนมีปัญหาอยู่ เหมือนคุณ กำลังจะเปลี่ยนชีวิตบางสิ่งบางอย่างน่ะ มาดูซิแล้วสถานการณ์ต่อจากนี้ของคุณกับคนคนนี้จะเป็นยังไงคะ หมายถึงกับคนที่คุณจะเจอนะ ถ้าใครที่มีคู่มีคนรักที่ รู้สึกว่ามีปัญหาแล้วกำลังจะเลิก กำลังที่จะ แยกทางหันหลังให้กันอยู่ในตอนนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นยังไงคะ โอ้ King of Pentacles โอ้ยอัศวิน of อ้าว มีทั้ง Knight มีทั้ง King เหมือนคุณต้องคิดให้ดีต้องเลือกให้ดีแล้วนะว่า ต่อไปนี้เนี่ยเหมือนคุณจะมี ตัวเลือกที่ถูกใจ คนที่ถูกใจเข้ามา ทำให้คุณต้อง คิดหนักแล้วนะคะ คนที่คุณปรารถนา เขาอาจจะเข้ามา หาคุณ มาตามหาคุณ เหมือนที่คุณเคยร้องขอไว้ แต่ ในทางกลับกันนะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วก็มีปัญหากันอยู่ตอนนี้กำลัง พยายามหาทางงอนง้อขอคืนดีกันอยู่อะ เหมือนชีวิตของคุณต้องเลือกนะ ต้องเลือกอีกแล้วนะคะ เนี่ยคุณต้องเลือกคนที่ ใช่คนที่คู่ควรคนที่ดีกับคุณจริงๆ หรือแม้แต่นะอันนี้ก็คือพูดไปในอีก แง่หนึ่งได้ด้วยเพราะว่าคลิปแรนดอมนะมันก็เป็นได้ ทุกแบบทุกรูปแบบนะคะ ถ้าหากว่าคุณนะไม่มีคนในใจไม่มีคนที่คุณรู้สึกว่าใช่ชอบแล้วก็รอเขาอยู่ คนที่คุณดิวอยู่ปัจจุบันนี้ คนคนนี้กำลัง เกิดการเปลี่ยนแปลงการตื่นรู้นะหรือโชคชะตาเนี่ยกำลังทำให้คนคนนี้ เปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ นะ เซนส์หรือสัญชาตญาณของเขาการหยั่งรู้ของเขาสติปัญญาของเขาจะ เทียบเท่ากับคุณ เหมือนจะมีการเลื่อนระดับบารมีระดับ ความรู้ความสามารถของคนคนนี้มา เทียบเท่ากับคุณแล้วนะ ถ้าที่ผ่านมาคุณอยู่กันด้วยความ ขัดแย้งไม่เข้าใจมีปัญหาบ้าง แล้ว มันมีความ ไม่เท่าเทียมกันในเรื่องของพลังงาน บางอย่างเนี่ยหรือแม้แต่ภายนอกด้วยนะที่คุณรู้สึกว่า คุณกับคนคนนี้ มันมีผลอะคือมันมีผลอะความรักอะถ้าจะบอกว่า ไม่มีเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องอะมันก็ไม่ได้นะเพราะว่าปัจจุบันนี้ เราเป็นคนที่อยู่ในสังคมจำเป็นที่ต้องใช้เงินเงินยังไงมันก็จำเป็นไม่ว่าจะมากหรือน้อยนะคะคือถ้าหากว่าก่อนหน้าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ยังไม่ได้มีความหนักแน่นมั่นคง ทางด้านอารมณ์จิตใจความคิดการเติบโต ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือการเป็นผู้นำอะที่แบบเทียบเท่ากับคุณเขาก็จะเปลี่ยนมาเป็นคนที่ดีขึ้น ให้เท่ากับคุณแล้วอะคือคุณรู้อะไรคนคนนี้จะรู้เทียบเท่ากับคุณเลยต่อไปนี้คุณกับคนคนนี้จะพูดคุยกันแบบไม่มีปัญหาแล้วถ้าสถานการณ์ภายนอกคุณกับคนคนนี้มีปัญหาในเรื่องของการงานการเงิน มีความไม่เท่าเทียมลำเอียงอะไรกันบางอย่างนะคะเหมือนว่าโชคชะตากำลังจะ ขัดเกลาหรือเปลี่ยนคนคนนี้ให้กลายเป็นคนที่ ลุกขึ้นมาสร้างสิ่งที่ เรียกว่า เขาไม่มีให้เป็นคนที่มีอ่ะเหมือนโชคชะตาจะเปลี่ยนคนคนนี้ให้เป็นคนใหม่ที่คู่ควรกับคุณ ประมาณว่าคลิปนี้มันก็ไม่ใช่เชิงของการที่คนที่ถูกใจคนที่ใช่ที่คุณนึกอยู่ในใจจะกลับมา แต่ในทางกลับกันถ้าหากว่าคุณไม่มีอ่ะ ถ้าคุณไม่มีอ่ะคนคนนี้จะเป็นคนที่ใช่ให้กับคุณ อีกไม่นานนะคะเหมือนว่าโชคชะตาของคุณจักรวาล นะจะโดนบันดาลจะทำให้ คนคนนี้ที่คุณเลือกเป็นคนที่คู่ควรกับคุณ เอง นะโดยที่คุณไม่ต้อง ทำอะไรแล้วต่อจากนี้ คุณไม่ต้องพยายามแล้วคุณ ไม่ต้องทำในสิ่งที่มันเหนื่อยหนักอีกต่อไป คุณควรที่จะพักได้แล้วประมาณนี้เลยนะคะแต่ถ้าใครที่ ตอนนี้เนาะมีปัญหาแล้วคุณรู้สึกว่าโอ้คนนี้ไม่ใช่จริงๆหรือไม่ใช่คนที่คุณดีลอยู่คุยอยู่ คุณไม่เอาแล้วจริงๆคุณจะรอคนที่ถูกใจที่ใช่ของคุณ คุณก็จะได้เจอนะคะเหมือนว่าสิ่งที่คุณปรารถนาที่คุณขอกำลังจะกลายเป็นจริงแล้วนะคะเด่นในเรื่องของคู่เนาะคุณกำลังจะได้คู่ที่มีความ เป็นศีลเสมอกันอะ เสมอกันไม่มีปัญหาแล้วต่อไปนี้นะ เดี๋ยวขอมาดูสถานการณ์ ต่อไปจะเป็นอย่างไรนะคะ King of Swords Nine of Coins โอ้ สามถ้วย สี่ดาบแล้วก็ไพ่ Judgment ค่ะ โอเคที่จริงแม่หมอไม่ต้องแบบเปิดเพิ่มเลยเนาะเพราะว่า ทุกอย่างที่ควรพูดที่รู้ก็คือพูดไปหมดแล้วอะ เหมือนโชคชะตา กำลังจะเคี่ยวกำคนคนนี้กำลังจะเปลี่ยนแปลงคนคนนี้ ให้เป็นคนที่ดีที่คู่ควรกับคุณถ้าสิ่งไหนนะที่เขาอะเคยทำไม่ดีกับคุณ เคยทำให้คุณเสียใจลำบากใจทุกข์ใจในเรื่องใดก็ตาม โชคชะตาจะทำให้คนคนนี้เห็น ความจริง แล้วเปลี่ยนเขาเลยอะเปลี่ยนเขาให้เป็นคนใหม่เลยอะ ให้เขามีจิตสำนึกให้มีความคิดที่ ยังไงก็ได้ให้เขาได้รู้ว่าเนี่ยควรที่จะเป็นคน แบบนี้นะ <laughs> เพื่อให้คู่กับคุณนะคะ มันไม่ใช่ว่า เขาไม่ดีนะมันไม่ใช่ว่าที่ผ่านมาเขาเป็นคนแย่มากมายขนาดนั้น หรือว่า คนคนนี้เป็นคนที่ไม่สามารถพัฒนาได้คือเขาสามารถพัฒนาได้เพียงแต่ มันอาจจะต้องมีจุดหนึ่งคนหนึ่งหรือเหตุการณ์ที่มาทำให้เขาได้เห็นว่าเขา สมควร ที่จะเปลี่ยนได้แล้วในตัวตนตรงนี้นะเพราะบางทีมันก็ต้องมีคนที่ต้องเจ็บ <laughs> หรือมาเป็นสถานการณ์แบบจำลองอะค่ะให้คนคนนี้ได้เห็นได้รู้ถึงความจริงได้เชื่อ ใน การเปลี่ยนแปลงตรงนี้ ก่อนที่เขา จะตัดสินใจว่าจะต้องทำยังไงกับชีวิตของตัวเองต่อจากนี้ เดี๋ยวจะให้ไพ่นางฟ้านะคะมาแนะนำกับคุณเพิ่มเติม วันนี้มันอาจจะดูเป็นงงๆเพราะว่า อันเนี้ยแม่หมอคิดว่ามันอาจจะเป็นสัญญาณบอกกับใครบางคนนะคะที่อาจจะมีความ น้อยใจในโชคชะตาหรือมีความเหนื่อย กับเรื่องของความรักแล้วอะ คุณอาจจะไม่อยากเอาความรักคุณอาจจะรู้สึกเบื่อคุณอาจจะมีการตัดพ้อไปว่า ไม่เห็นจะมีความยุติธรรมเลยไม่เห็นจะ มีสิ่งไหนที่ดีขึ้นเลยเราทำทุกสิ่งทุกอย่างมาดีเราอดทนทำทุกอย่างมาจน ไม่ไหวแล้วตอนนี้รู้สึกว่า หมดหวังสิ้นหวัง <laughs> แล้วอยู่ดีๆนะคะจักรวาลของคุณหรือว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณอาจจะอยากมาสื่อให้คุณรู้นะว่าอย่าเพิ่งท้อนะมันกำลังจะดีขึ้นแล้วนะคะ เราเปิดไพ่สักที สาธยายระยาวยืด การยอมรับการเปลี่ยนแปลงนะคะให้คุณยอมรับการเปลี่ยนแปลงนะช่วงนี้ถ้าอะไรที่เข้ามาเหมือนเป็นการบอกถึงสถานการณ์เปลี่ยนให้คุณยอมรับไปเลยนะคะ พูดความจริงของคุณนะคะ แล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกนึกคิดจิตใจ ก็ให้คุณพูดสิ่งที่คุณคิดไปได้เลยนะคะไม่ต้องปิดบัง ไม่ต้อง ซ่อนเร้นนะถ้ามีใครถาม ปล่อยวางจาก ละครนะเลิก มันจะไม่มีคำว่าอะไรนะ จะไม่มีละครจะไม่มีการเล่นเกมอีกต่อไปแล้ว เหมือนว่ามันจบแล้วนะคะ happy ending แล้วต่อจากนี้นะ สิ่งที่คุณต้องการ พูดมันออกมาได้เลยนะคะ จบสิ้นสุดบทเรียนของการเรียนรู้การศึกษานี้สำหรับคุณ และสำหรับคนที่ คุณต้องการ ก็ด้วยเช่นเดียวกัน อีกไม่นานคนคนนี้ก็ จะต้องมาตาม สิ่งที่คุณฝันแล้วก็ปรารถนาเอาไว้นั่นแหละนะคะอ่ะก็ประมาณนี้นะคะคลิปนี้นะ แม่หมอก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจสงสัยอะไรตรงไหนนะคะ คอมเมนต์มาถามได้นะ เพราะบางทีเนี่ยแม่หมอก็ ไม่รู้ว่าจะสรรหาคำหรือว่าใช้คำอะไรที่มันเป็นการทำให้ทุกคนเข้าใจได้ บางทีเหตุการณ์สถานการณ์ที่แม่หมอพูดออกไป บางคนก็คือเข้าใจได้ดี แต่บางคนก็อาจจะไม่เข้าใจเลยก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่นะ ถ้าหากว่า รู้สึกว่าอยากจะ ขัดอะไรนะ มีสิ่งไหนที่รู้สึกว่าไม่เก็ตไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ถามมาได้นะคะ ติมาได้หรือบอกได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ